เจดเจดพอละเจด เจดตัวสิตายก่อนได้เจ็บ
ให้มันตายโลดซาดซัว
เอาละเอาละมึงไปนั่งก่อนจับมันไว้แน่บักก้า
บ่ต้องมาแทบกูกูสิเอามันตายนี่
เฮ้ยจนไหนเราก็เป็นผัวน่ะจำปาเด้อเว้ยสืบสาวเล่าเรื่องให้มันได้ความก่อนได้ไหม
บ่สืบแม่นดอก
มึงใจเย็นๆก่อนนะเจดหวานบ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังเถือกยิงอย่าบ่เป็นหยังกูให้มึงเบิ่งหวานดีๆมึงเฮ็ดหยังอยู่ฮะ
บักเจ็บมึงใจเย็นๆก่อนนะ
มึงสิให้กูใจเย็นจังได
เอาละเอาละลูกเอ้ยอย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
พ่อผู้ใหญ่
หวานเป็นจังไดแน่พ่อผู้ใหญ่
บ่เป็นหยัง กระสุนมันถากบ่าไหล่ไป ถือว่าดวงดีอยู่
น่าสิเป็นจังหวะหวานก้มลงเก็บบักหุ่งพอดีบ่ผู้ใหญ่ คันบ่เก็บบักหุ่งก็คือสิถูกหน้าเอิกจังๆหั้นล่ะเบิ่งทรง
นายเจดขึ้นไปเบิ่งผู้สาวโตไปลูกไป เดี๋ยวบักเคนพ่อสิถามมันเองว่าเป็นจังใดมาจังใดคือได้มายิงหลาน
แม่นๆดีคือกันพ่อผู้ใหญ่คันมันอยู่ต่อข้อยย้านมีคนตายอยู่
ไปไป นายกากับนายใหม่อยู่กับพ่อ
ได้พ่อผู้ใหญ่
อีกจักหน่อยไปเอิ้นนางจำปาลงมาเด้อพ่อใหญ่ไหม เอา จับมันลุกขึ้นนั่งดูสู
หวาน หวาน เป็นจังไดแน่หวาน
ไอ้เจด
โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยยังโชคดีอยู่ยังโชคดี
เออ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 อย่ากอดแฮงหลายมันเจ็บ
โอ้อ้ายขอโทษ ใส่เบิ่งดู มันถากบ้าไล่ไปตัวนี่ ยังโชคดีที่กระสุนบ่ฝัง
ต่อยบักฮุ่งลงมาแล้วก้มเก็บพอดี แต่ว่าก็รู้สึกว่ามีแนวดึงแขนให้เซออกไปอีกทางหนึ่ง คันบ่ก้มเก็บบักหุ่งก็จักสิเป็นจั่งใด ไอ้เจดมือเจ้าคือสั่นแท้
อ้ายศูนย์เพราะอยากยิงมันถิ่มพู้นนะ
ข้อยบ่เป็นหยัง ใจเย็นๆ
คันโตเป็นเด้ซั้น อุตส่าห์วางอาคมไว้บ่ให้ผู้อื่นเข้ามาก็ยังเป็นไทเจ้าของมายิงกันเองอีกอยู่คันบ่เห็นแก่หน้าจำปาอ้ายฆ่ามันถิ่ม10เทื่อแล้ว
เอาละเอาละให้ผู้ใหญ่เพิ่นจัดการโลด
โชคดีที่อ้ายยังไปได้บ่ไกลได้ยินเสียงปืนแล้วฟ้าวแล่นคืนมาใจฮักวามโลด
น้าเคนเลาบอกอยู่บ่ว่าเป็นหยังเลาคือเฮ็ดจั่งซี้
มันยังบ่เว้าอิหยังเพราะผู้ใหญ่สอนกำลังเค้นถามมันอยู่
เพิ่นก็ดีกับข้อยอยู่เดะล่ะ ข้อยก็อยากรู้คือกันว่าเป็นหยังเลาคือเฮ็ดจั่งซี้ คนใกล้โตสิไว้ใจผู้ใดได้แหน่ซั้น ตอนแรกก็อาลำดวน ตอนนี้ยังมาน้าเคนอีกอยู่ เป็นหยังคือต้องมาฆ่ามาแกล้งกันนำ
อีลำดวน บักเคน คันคิดเบิ่งดีๆสองคนนี้มันเป็นคนประเภทเดียวกันเดะ
คนแบบใด
คนติดการพนัน
เจ้าหมายความว่า
คิดว่าจั่งซั้นล่ะ อ้ายมองข้ามเรื่องนี้ไป
แล้วเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปบัดนี้
เรื่องนี้สิเฮ็ดอิหยังก็ต้องคิดให้ดี ให้เป็นหน้าที่อ้าย โตบ่ต้องคิดหลายเด้อ
ข้อยสิซ่อยอิหยังเจ้าได้แหน่อ้ายเจต
อย่าเอาโตเจ้าของไปเสี่ยง แค่โตปลอดภัยก็เป็นการซ่อยบ่ให้อ้ายคิดหลายแล้ว เข้าใจบ่
แล้วเจ้าเดะซั้น เจ้าก็เสี่ยง ข้อยก็คิดหลายคือกันเดะ
อ้ายบ่เป็นหยังดอก โตบ่ฮู้บ่ ผู้บ่าวโตนั่นเก่งเดะ
โอ๊ย คนอิหยังมาญ้องเจ้าของ
เอ้า เซาเมื่อยซะ อ้ายสิลงไปเบิ่งพ่อผู้ใหญ่สอนก่อน ได้เรื่องจั่งใดอ้ายสิมาเว้าสู่ฟัง
จ้า
มึงคือกล้าเฮ็ดจั่งซี้บักแคน นั่นมันหลานกูเดะ มึงคือใจดำแท้ มึงเห็นแก่เงินปานนี้พู้นบ่ ฮะ
แม่จำปาเอ้ย เอาละเอาละเซาก่อนเซาก่อน
แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็บ่การงานบ่สร้างหาตีแต่ไก่ จะแม่นมึงซั่วคัก กูสิเอามึงตายเบิ่งก่อนนะมื้อนี้ฮะ
เป็นจั่งใดแหน่อ้ายกล้า อ้ายไม้ ได้ความว่าจั่งใด
น้าเคนไปตีไก่แพ้ เลยไปยืมเงินโรงสี คิดว่าสิหลายเติบอยู่ อีลำดวนก็เลยถือโอกาสบอกให้น้าเคนมาจัดการหวาน แลกกับการยกหนี้ให้ ส่วนน้าเคนก็รับปาก ย้านเมียอยู่เฮือนฮู้ว่าเป็นหนี้เป็นสิน ก็เลยตัดสินใจลงมือ
เป็นคือจั่งข้อยคิดไว้อีหลี
มึงสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เจด
สิจัดการคนชั่วก็ต้องใช้วิธีชั่วๆ แม่นบ่ซั้นเจ้าว่า
บักเจด มึงอย่าบอกเด้อว่า มึงสิใส่ของน้าเคน
ที่ผ่านมากูบ่เคยใช้ของซุมนี้ ซุมมันสิคิดว่ากูเฮ็ดหยังบ่ได้ซั้นบ่ ความอดทนของกูเบิดลงแล้ว
เจด บ่ได้เด้อมึง อีพ่อลาวสั่งห้ามบ่ให้ใช้ มันสิเป็นกรรมติดโตมึงเด้
เจด เจด น้าขอร้องละ ถือว่าเห็นแก่น้า อย่าเฮ็ดจั่งซั้นเลยเด้อ ที่น้าลาวเฮ็ดไป ลาวก็ถืกอีลำดวนบังคับ
เจ้าย้านอีลำดวน แต่เจ้าบ่ย้านข้อยบ่ น้าเคน
คันกูบ่เฮ็ดจั่งซี้กูก็ตาย
แล้วเจ้าเคยคิดบ่ ว่าคันเจ้าเฮ็ดไปแล้วเจ้าก็สิตายคือกัน
แล้วมึงสิให้กูเฮ็ดจั่งใดซั้น
เคนเอ้ย กลับโตกลับใจซะ โตบ่อิโตนเมียโตบ่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่งอกๆ อยู่แต่ละมื้อแต่ละเว็นหั่น เอื้อยลาวก็หัวกะตาย โรงสีเก่าของพ่อที่ให้เอื้อยกับอ้ายเขยเบิ่งแยงหั่น ก็กำลังสิถืกผู้อื่นเอาไป โตเป็นผัว โตกลับซ่อยอิหยังบ่ได้เลย โตก็คิดเบิ่งติล่ะ ซ้ำบ่หนำยังมาสร้างปัญหาให้เขาอีก ตั้งแต่เฒ่าแก่ซวนอยู่ ลาวซ่อยเหลือโตจักกี่เทื่อ โตเคยจื่อจักเทื่ออยู่บ่ อันนี้ครอบครัวเพิ่นมีปัญหา เพิ่นมีเรื่องมีราว โตกลับมาเฮ็ดจั่งซี้อีก คนที่ไปยุ่งกับการพนันแล้วรวยหั่น ก็มีแต่เจ้าของบ่อนเท่านั้นล่ะ เฒ่าแก่ซวนกับแม่กองหั่น ลาวซ่อยเหลือไทบ้านนาโนนนี่หลายเทื่อแล้ว คันบ่มีโรงสี ไทบ้านก็บ่มีเวียกบ่มีการงานเฮ็ด ผู้ใดทุกข์ผู้ใดยากบ่มีไฮ่บ่มีนา เพิ่นก็แบ่งข้าวให้กิน แม้แต่โตก็ยังได้อาศัยไพเพิ่งน้ำใจเพิ่น ตอนนี้โรงสีกำลังสิตกเข้าไปอยู่ในมือของคนชั่ว บ่โดนมันก็สิขายถิ่ม อีลำดวนหั่น ฮู้อยู่แก่ใจอยู่ว่าผู้ใดดีผู้ใดชั่ว ก็ยังเฮ็ดจั่งซี้ ยังไปเข้ากับซุมบ่ดีอยู่ ก็แสดงว่าโตนี่ก็ชั่วเติบโตซั่น
จำปา จำปา อ้ายขอโทษ อ้ายขอโทษ
ขอโทษไปมันก็บ่มีประโยชน์ดอกอ้ายเคน มื้อนี้โชคดีที่นางหวานมันรอดมาได้ ถ้าเกิดมันโชคบ่ดีเด้ คันมื้อนี้มันตาย อีลำดวนมันยกหนี้ยกสินให้ แล้วเจ้าคิดว่าทางนี้สิปล่อยเจ้าอยู่บ่
เจดเอ้ย มื้อนี้พ่อสิเอาตัวบักเคนไปฝากทางการขังไว้ โตสิว่าจั่งใด
แล้วแต่พ่อผู้ใหญ่
เออ ดีแล้ว เห็นแก่แม่จำปา เรื่องนั้นก็อย่าเฮ็ดเถาะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางการ เขามีวิธีเค้นเอาความจริงอยู่ พ่อสิเอาคำที่มันสารภาพบอกมานี่ ไปบอกทางการให้เขาไปจัดการอีลำดวน อย่างน้อยก็สิติดคุกหลายปีอยู่ดอก
พ่อผู้ใหญ่ อย่าให้ข้อยไปติดคุกเถาะ
บ่ติดจั่งใด มึงพยายามฆ่าคน
น้าเคน ข้อยสิบอกเจ้าเด้อ พ่อผู้ใหญ่สอนนี่พยายามซ่อยเจ้าถึงที่สุดแล้ว เพราะคันเจ้าอยู่นี่ต่ออีกมื้อหนึ่งนี่ เจ้าเหี่ยแท้ เจ้าเบิ่งหน้าบักเจดดูหั่น มันพร้อมฆ่าเจ้าตลอดเวลาเด้ เชื่อข้อยนี่ คันเจ้าอยู่นี่ต่อ เจ้าอยู่บ่ม่วมคืนนี้ดอก ไปนอนคุกซะ
แม่จำปาว่าจั่งใด
ฟ้าวเอามันหนี
คันซั้นก็ตามนั่นล่ะซั้น มา บักเคน จับมันมา นายไม้นายกล้า
จำปา จำปา อย่าให้อ้ายไปนอนคุกเถาะจำปา
อ้ายเดช อ้ายเดช เจ้าต้องซ่อยข้อยเด้ออ้าย เจ้าต้องซ่อยข้อยเด้อ
ว้าย แม่นผู้ใดล่ะมาฮ้องอยู่หน้าเฮือนนี่
อ้ายเดช อ้ายเดช
เอ้า ลำดวน
เจ้าต้องซ่อยข้อยเด้ออ้าย เจ้าต้องซ่อยข้อยเด้อ ซุมมันสิเอาข้อยเข้าคุก
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
ก็เขาอีหวานหั่นล่ะ
เอ้า คือว่าจั่งซั้น เรื่องมันเป็นจั่งใดเว้าสู่ฟังดู จั่งซั้นดอกติ
ข้อยบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดแล้ว
ก่อนสิเฮ็ดอิหยัง คือบ่คิดหน้าคิดหลังเบิ่งซะก่อน คนเฮามันต้องมีทางหนีทีไล่ให้เจ้าของแหม
ข้อยบ่ฮู้ ข้อยแค่คิดว่าอยากให้มันตาย แต่มันบ่ตาย มันยังสิกลับมาเล่นงานข้อยอีกอยู่ เฮ็ดจั่งใดดีอ้าย
ตอนนี้บักเคนอยู่ในคุกว่าติ
แม่น มันบอกเบิดเลย มันบอกกับเขาว่าข้อยน่ะเป็นคนบอกให้มันเฮ็ด ซุมทางการมันสิมาเอาโตข้อย มันบอกให้ข้อยไปกับซุมมัน อ้ายเดช เจ้าต้องซ่อยข้อยเด้อ
เออ ก็ไปนำเขาหั่นตั่ว โตสิไปย้านเฮ็ดหยัง
ห่วย ก็ย้านตั่ว
ลำดวนเอ้ย คันเฮายืนยันว่าบ่ได้บอก บ่ได้สั่ง ผู้ใดสิเฮ็ดอิหยังเฮาได้เดี๋ยวนี้ แค่คำเว้าเปล่าๆ ของบักเคน บ่มีพยาน บ่มีหลักฐานแหม สิมาเอาผิดกันได้จั่งใด แม่นบ่ซั้น มันสิเว้าว่าผู้ใดสั่งก็ได้ตั่ว โตสิไปย้านเฮ็ดหยัง อย่าตื่นตูมหลายแหม
เออ แม่นเด้ล่ะเนาะ คันข้อยบ่ยอมรับ ซุมมันสิเฮ็ดหยังข้อยได้
นั่นแหล้ว เขาสิมาพาไปทางการมื้อใดล่ะ
มื้ออื่นเช้า
มื้อนี้ก็ฟ้าวเมือไปเตรียมตัวซะ บ่ต้องไปย้าน บ่ต้องไปตื่น จื่อไว้ คันเฮาบ่ได้เฮ็ด เฮาก็บอกว่าบ่ได้เฮ็ด มันก็สิเป็นคดีบักเคนยิงหลานซื่อๆ แล้วหลานที่ว่าเฮาก็บ่ได้ฮู้จักเด้ล่ะ แม่นบ่ซั้น
เออ แม่นเด้ล่ะเนาะ ขอบคุณเจ้าหลายๆ เด้อ อ้ายเดช
เออ เฮาก็บ่แม่นคนอื่นคนไกล
ข้อยขอโทษเด้อที่เว้าบ่ดีกับเจ้าหั่น ข้อยบ่น่าไปคิดอิหยังโง่ๆ จั่งซั้นเลย
บ่เป็นหยัง ไป เมือนอนไป เดิกล่ะ
ได้ ได้
อีพ่อ มันหมายความว่าจั่งใดบางอย่างนี่
เอ้า บักสิงห์ มึงได้ยินอยู่บ่
ได้ยินเบิดซุคำว่าอีลำดวนมันเฮ็ดซั่วอิหยังหั่น เจ้าก็ยังไปซ่อยมันอยู่ คือบ่ให้มันติดคุกไปซะ
เออ มึงก็ฟังกูก่อนได้แม้ล่ะ
แม่นหยัง เจ้าสิแก้โตอิหยังอีก ไสคือว่าวางมือจากโรงสีแล้ว สิบ่ยุ่งอิหยังอีกแล้ว
โอ้ยเนาะ มานั่งลงนี่
บ่ ข้อยสิไปหาหวาน หวานถืกยิงเป็นหยังเจ้าคือบ่บอกข้อย
เอ้า กูก็สิไปฮู้บ่ ก็หัวก็ฮู้ว่าอีลำดวนมาบางยานี่ล่ะ มึงหั่นตั๋วไปหาเขาอยู่เฮือนหั่น มึงคือบ่ฮู้
ข้อยไปหาบักกาบักไม้บ่ให้ข้อยเข้าไป ข้อยก็บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยัง บาดแท้ๆมันเกิดเรื่องแบบนี้ว่าติ อีลำดวน อีปอบนี่มันคือสมควรตายแท้หึ เจ้าก็ยังสิไปซ่อยมันอีกอยู่
ใจเย็นๆ คนจั่งอีลำดวน คันเฮาบอกปัดไปเลยๆว่าบ่ซ่อย มันสิอาฆาตแค้นเฮาเด้
ข้อยบ่ย้านดอก
สิงห์เอ้ย มันบ่แม่นว่ากูซ่อยมัน อันที่กูเว้าจั่งซั้นหั่น กูซ่อยโตกูเองพู้นเด้
ซ่อยจั่งใด
เอ้า กูก็ทำท่าคิดหาทางออกให้มัน เอาเข้าซะแท้มื้อเขาไปจับมันพู้น เฮาจั่งหาพยานไปยืนยันว่ามันหั่นล่ะเป็นคนสั่งการบักเคน หาจักสองสามคน เอาให้มันดิ้นบ่หลุด ส่ำนี่มันก็บ่รอดคุกแล้ว อีลำดวนหั่น แม่นบ่ซั้นมึงว่า แถมทางการก็บ่ต้องเมื่อยไปแล่นไล่จับมันให้มันยาก
โอ้ จั่งซั้นติ
เออ
มื้ออื่นเช้าข้อยสิไปเป็นพยานเอง ข้อยได้ยินเบิดซุคำกับปากมันที่มันบอกเจ้า
แล้วแต่มึงแหล้ว
ข้อยต้องฟ้าวไปบอกหวาน
เดี๋ยว
อิหยังอีพ่อ
ดึกดื่นแล้วมึงสิไปไส
ข้อยสิไปหาหวาน
มึงสิไปหาเขาเฮ็ดหยัง ไปตอนนี้เขาก็บ่ให้มึงเข้าไปดอก บักสิงห์เอ้ย เท่าที่กูฟังหั่น นางหวานมันบ่เป็นหยังดอก ถือว่าดวงแข็งเติบอยู่ มื้ออื่นเช้าจั่งไปพ้อกันอยู่เฮือนใหญ่เฒ่าแก่ซวนพู้น
ป๊าด บักเดช
ลำดวน
น้าลำดวน
มึงคือสิหักหลังกูตั้งแต่แรกแล้วตั๋วนี่ ทีแรกกูก็เกือบเชื่อมึงแล้ว คันกูบ่คืนมาเอาผ้าคลุมไหล่กูก็เลยสิบ่ฮู้เนาะ มึงสิปล่อยให้กูตายผู้เดียวแม่นบ่ มึงฝันไปโลด มึงต้องตายกับกู
ลำดวน วางมีดลงก่อนลำดวน
กูบ่วาง มึงสิให้กูตายแล้วมึงสิเอาโรงสีแม่นบ่
น้าลำดวน เจ้าวางมือเถาะ จั่งใดโรงสีนั่นก็บ่แม่นของเจ้า
มึงหุบปาก โรงสีนั่นมันเป็นของกู มันควรสิเป็นของกูตั้งแต่แรกแล้ว มึงหักหลังกู บักเดช กูสิฆ่ามึง
ลำดวน ใจเย็นๆ ลำดวน บักสิงห์ มึงระวังนะสิงห์
มึงคิดว่ามึงสิโยนความผิดทั้งเบิดให้กู แล้วมึงก็สิเอาโรงสีไปแม่นบ่ มื้อนี้บ่มึงกับกูแล้วต้องตายกันไปข้างหนึ่งหั่น กูบ่น่าเชื่อความมึงเลย มึงตั๋วให้กูฆ่าอ้ายเจ้าของ แล้วมึงก็สิท่าเอาสมบัติแม่นบ่ บักชาติชั่ว
มึงสิเว้าให้กูจั่งซั้นบ่ได้ เรื่องทั้งเบิดมันเกิดจากความโลภของมึงเอง อีลำดวน มึงหั่นล่ะชาติชั่วหั่น
บักเดช มึงไอ้คนไปยิงอ้ายกู
เออ ก็มึงอะตั๋วบอกให้กูเฮ็ดหั่น มึงโลภอยากได้สมบัติของอ้าย มาขอให้กูซอย กูก็ซอย มึงสิเอาอิหยังอีก ตอนนี้มึงก็ส่ำได้โรงสีมาเป็นของเจ้าของแล้ว มึงก็ยังโลภมาก บอกให้กูไปนำฆ่าลูกสาวเถ้าแก่สวน กูก็นำฆ่าให้ ตอนนี้มึงชั่วเฮ็ดโตเจ้าของเอง ทางการสิมาจับโตมึง แล้วมึงสิมาโทษแต่กูนี่บ่
มึงหุบปาก คันบ่ย้อนมึงยุกู กูสิมีความคิดจั่งซี้ได้จั่งใด บักเดช มึงตั้งใจสิเอาโรงสีตั้งแต่แรกแล้วแม่นบ่
<laughs> เออ แล้วตอนนี้มึงก็กำลังสิเข้าคุก มึงคิดว่าโรงสีสิเป็นของไผซั้น คันบ่แม่นของกูหั่น <laughs> ซุมสูมันโง่เบิดตระกูล บ่สมควรสิฮั่งสิมีเกินหน้าเกินตากูดอก เรื่องทั้งเบิดมันเกิดจากความโลภของมึง กูก็แค่ได้ผลประโยชน์ มึงมันโง่เอง อีลำดวน
โอ้ เรื่องมันเป็นจั่งซั้นดอกติ
ฮึ บักเจด ซุมสูพากันเข้ามาในเฮือนกูได้จั่งใด
คันบ่เข้ามาก็เลยสิบ่ฮู้ว่ากำนันเดชเป็นคนฆ่าเถ้าแก่ชวน แม่นบ่พ่อผู้ใหญ่
เออ
ผู้ใหญ่สอน เจ้าคือพาไทบ้านเข้ามาในเฮือนข้อย
บ่แม่นแค่ไทบ้าน คนของทางการก็มานำ ซุมข้อยได้ยินเบิดแล้วที่เจ้าเว้าหั่น กำนันเดชเอ้ย ยอมซะเถาะ
อีลำดวน มึงร่วมหัวกับซุมนี่
มึงหักหลังกูก่อนเด้ บักเดช คันกูไปเฮ็ดจั่งซี้ กูก็ต้องไปนอนคุกผู้เดียวตั๋วซั้น
อีลำดวน
อีพ่อ เจ้าเซาเถาะ
บักสิงห์ มึงก็ร่วมหัวกับซุมนี่แม่นบ่
แม่น ข้อยทนเห็นความละโมบโลภมากของเจ้าบ่ได้อีหลี อีพ่อ มื้อนี้ข้อยเข้าไปเฮือนน้าจำปา สิ่งที่ข้อยเห็นก็คือคนที่ข้อยฮักถูกยิง ทั้งเบิดนี่มันมาจากความโลภของเจ้า ข้อยเคยขอให้เจ้าเซา ขอให้เจ้าหยุดเฮ็ด เจ้าก็บอกข้อยว่าเจ้าสิเซา แต่สิ่งที่เจ้าเฮ็ดลับหลังข้อยนี่ มันบ่แม่นเลย เจ้าฆ่าเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงของเจ้าของ ย้อนว่าเขาฮั่งเขามีกว่าหั่นบ่ พ่อลุงเงินก็เป็นฮอดหมอธรรม ก็ยังมีบ่ม้มความโลภอยู่ สิ่งที่เจ้ากับพ่อลุงเว้ากันหั่น ข้อยได้ยินเบิดซุคำแล้วอีพ่อ ซุมเจ้านี่มันโหดเหี้ยมอีหลี เจ้าสิเอาฮั่งเอามีปานใดอีก ส่ำนี้เฮาก็มีจนบ่ฮู้ว่าสิมีจั่งใดแล้ว เจ้าสิไปอยากได้ของผู้อื่นอีกเฮ็ดหยัง
บักสิงห์ ที่กูเฮ็ดไปนี่ก็เพื่อมึง สุดท้ายแล้วสมบัติทั้งเบิดที่กูมีมึงก็สิได้ไป
สมบัติที่ไปแย่งชิงมาจากชีวิตของผู้อื่นหั่น ข้อยบ่อยากได้ดอก
ทั้งเบิดมันเป็นเพราะอีลำดวน อีลำดวนมันบอกให้กูเฮ็ด
คันเขาบอกให้เจ้าไปตายเจ้าก็สิไปอยู่บ่
บักสิง
มันบ่มีผู้ใดบังคับให้เจ้าเฮ็ดอิหยังได้ดอกอีพ่อ ทั้งเบิดมันก็เพราะความโลภของเจ้านำหั่นละ เจ้าบ่ต้องไปโทษแต่ผู้อื่น
ข้อยสิบอกให้ซุมเจ้าเอาบุญเด้อ โรงสีนั่นก่อนออกมาหั่น เถ้าแก่ซวนเลาเซ็นให้อีพ่อข้อยเป็นคนจัดการแล้ว
มึงหมายความว่าจั่งใดบักเจด
หมายความว่าคันมื้อใดที่เถ้าแก่ซวนตายไป หมอธรรมบุญคุ้มสิเป็นเจ้าของโรงสีต่อจากเถ้าแก่ซวน อันสิ่งที่ซุมเจ้าญาดกันอยากเป็นเจ้าของหั่น ซุมเจ้าบ่ฮู้โตเลยว่าซุมเจ้าบ่มีทางสิได้ครอบครองดอก อีพ่อซวนหั่นลาววางแผนไว้เบิดแล้ว ซุมเจ้าบ่ได้เคิ่งเลาดอก เอาตัวไป
อย่ามาจับกู สูมีสิทธิ์หยังมาจับกู ปล่อย
<laughs> สุดท้ายแล้วเจ้าก็บ่ให้อิหยังข้อยอยู่ดีเนาะ อ้ายซวน
มันบ่แม่นจั่งซั้นดอกลำดวนเอ้ย โตลองคิดย้อนกลับไปเบิ่งว่าอ้ายโตเลาซ่อยเหลืออิหยังโตแหน่ เลาให้อิหยังโตแหน่ ที่โตยังมีชีวิตสุขสบายอยู่เท่าซุมื้อนี้ก็บ่แม่นญ้อนเลาหั้นบ่
<laughs> อ้ายซวน ข้อยขอโทษ
หวานเอ้ย นางหวานลูก
เสียงผู้ใด
หวาน
อีพ่อบุญคุ้มบ่
ย่างนำเสียงพ่อมาพี้
ทางใด
ทางพี้ นั่นละ ย่างมา
ข้อยอยู่ไสนี่ คือแนมบ่เห็นอิหยังมีแต่ควัน
อย่าฟ้าวถาม ย่างมาเรื่อยๆ
อีพ่อ แม่นเจ้าบ่หั่นยืนอยู่หั่น
เออ กูนี่ละ
เอ้า เจ้าเป็นไผนี่
ไปจับมันมา
มึงสิแล่นหนีไปไส
<laughs> อย่าเข้ามา
มึงสิหนีไปไส มื้อนี้มึงบ่รอดแท้ แค่มึงตาย อีพ่อกูก็สิได้สิ่งที่ต้องการ
หยุด
บักบุญคุ้ม
ไป
บักบุญคุ้ม
มึงสิไปหรือบ่ไป
อีพ่อแม่นเจ้าอีหลีบ่
เออ ลูกเอ้ย
เป็นหยังซุมนี้มันคือนำข่อยตลอด อ้ายเจตให้แหวนพี่หลอดไว้ก็ยังฝันเห็นคือเก่าอยู่
เพราะว่าวิญญาณของโตใกล้จะออกจากร่างนี้แล้วลูกเอ้ย
ฮะ
เรื่องที่ค้างคาใจก็ได้ฮู้เบิดแล้ว เรื่องที่อยากเฮ็ดก็ใกล้สิสำเร็จเบิดแล้ว อาคมพ่ออยู่ได้อีกบ่โดนแล้วลูกเอ้ย สัมภเวสีซุมนี้มันได้กินวิญญาณ มันเลยมาวนเวียน
ข่อยสิอยู่ได้อีกจักมื้ออีพ่อ
บ่เกิน 3 มื้อ เฮาฝืนฟ้ามาโดนแล้ว ถึงเวลาปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามกรรมเถาะลูกเอ้ย ปล่อยวางซะ
แล้วอ้ายเจตสิเป็นจั่งใดอีพ่อ
บ่ต้องเป็นห่วงมันดอก มันสิอยู่อย่างมีความสุขแน่นอน ไป กลับคืนไปซะ อิหยังสิเกิดมันก็ต้องเกิด ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามเวรตามกรรมนั่นล่ะลูกเอ้ย